มาวันนี้จะพามาทำลาบเส้นเล็ก เป็นเมนูใหม่ที่เราก็เพิ่งเคยทำแต่บอกเลยว่าอร่อยเอาเรื่องนี้อยากกินของแซ่บๆ
วัน
เลื่อนฟีดไปเจอเมนูนี้มา ก็จัดไปอย่าให้เสียเลยเราก็จะมาเตรียมผักก่อนนะ
อื่น
ก็จะมีหอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย และก็ถั่วฝักยาวซอย มีใครเป็นเหมือนกันไหม ถั่วฝักยาวอะเราไม่ค่อยชอบกินสด เราชอบกินแบบลวกมากกว่า ต่อไปเราก็จะเตรียมตั้งน้ำนะ พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะลวกกุ้งก่อนเลย หลังจากนั้นวันนี้เราจะเป็นไก่สับนะ ดีหมูสับไม่มียังไม่ได้ไปซื้อ
นะ
จากนั้นเราก็ลวกเส้นเล็ก เส้นเล็กเราจะนำไปน็อกน้ำเย็นก่อน จากนั้นเรามาทำการลาบได้เลย ก็จะใส่ไก่สับลงไป ใส่ถั่วฝักยาวลวกนะ แล้วก็ใส่หอมแขก จากนั้นก็จะใส่กุ้งลงไป ตัวนี้จะเป็นน้ำเชื่อมเคี่ยวนะ เคี่ยวแบบเจือจาง แล้วก็จะเป็นน้ำปลาต่อเลย จากนั้นก็จะใส่พริกป่นลงไป และก็เจชูของเรา จากนั้นก็จะเป็นข้าวคั่วแล้วก็ผักชีฝรั่ง จากนั้นก็โคเลโคเลได้เลย ระหว่างนี้เราก็สามารถชิมรสตามชอบได้นะ ถ้าเกิดว่าอะไรยังไม่ได้ก็ใส่ตามชอบได้เลย เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแซ่บก็เลยใส่พริกเกาหลีเข้าไป พริกไทยมันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ ชิมรสอีกทีจากนั้นได้ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลาบเส้นเล็กกรุบกรับอร่อยกรุบกรึบสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำทาน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำอร่อยชัวร์